คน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  นี่ได้แล้วซุปเนื้อของเรา
ปิ้ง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  Marshmallow
หอมแล้วหอมแล้ว
Marshmallow หลากสี
มิมี่ก็ชอบกิน Marshmallow นะ
สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้พ่อก็จะมาชวนเด็กๆมาทำกิจกรรมร่วมกันนะจ๊ะ นี่จ้าพ่อได้เต็นท์มาใหม่ แล้วก็ชุดเครื่องครัวแคมปิ้งด้วย
ว้าว เต็นท์กับชุดเครื่องครัวแคมปิ้งเหรอคะ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
แล้วพวกเราจะมาทำกิจกรรมอะไรเหรอครับคุณพ่อ
พ่อก็จะมาทำไข่กระทะ กับซุปเนื้อตุ๋นให้เด็กๆทาน และจะชวนเด็กๆมาปิ้ง Marshmallow ด้วยดีไหมล่ะจ๊ะ
ดีค่ะ ดีค่ะ
Marshmallow ไข่กระทะ ซุปเนื้อตุ๋นด้วย เย้เย้เย้
เลนะชอบทาน Marshmallow มากเลยค่ะ
ส่วนอาโอชอบไข่กระทะมากๆเลยครับ
มิมี่ชอบซุปเนื้อ
งั้นพวกเรามาช่วยพ่อเตรียมอุปกรณ์และก็วัตถุดิบกันก่อนนะจ๊ะ
ค่
ค่
ครับ
ะ
ะ
นี่จ้ะ และนี่ก็คือชุดเครื่องครัวแคมปิ้ง และก็วัตถุดิบที่พ่อกับเด็กๆช่วยกันเตรียมนะจ๊ะ เมนูแรก พ่อก็จะใช้หม้อแคมปิ้งมาทำซุปเนื้อตุ๋นกันก่อนนะจ๊ะ ถ้าพร้อมแล้วไปทำกันเลย และนี่ก็คือหม้อที่พ่อใส่น้ำเตรียมไว้ใช้ทำอาหารนะจ๊ะ ก่อนอื่นเนี่ยพ่อก็จะเปิดฝาแล้วก็เทน้ำลงไปแบบนี้ เติมน้ำลงไปในหม้อเลยนะจ๊ะ เติมให้เต็มหม้อไปเลย แล้วพ่อก็จะมาหั่นผักต่างๆ มีผักกาด บรอกโคลี แครอท แครอทสีส้มๆ ข้าวโพดสีเหลือง หอมหัวใหญ่ มะเขือเทศสีแดงๆ แล้วก็หั่นเนื้อลงไป ต่อไปก็คนนะจ๊ะ คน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  นี่ได้แล้วซุปเนื้อของเรา แล้วพ่อก็จะตุ๋นไว้ก่อนนะจ๊ะ ระหว่างนี้เนี่ยพ่อก็จะมาเปิดแก๊ส แล้วก็ตั้งกระทะ และนี่พ่อก็จะเอาเนื้อนะจ๊ะ มาทุบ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  ทุบให้เนื้อนุ่มนะจ๊ะ เสร็จแล้วเนี่ยพ่อก็จะคีบเนื้อ ลงไปย่างในกระทะกันเลย ย่างในกระทะ ย่าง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  ปึ๊บ นี่ได้แล้วเนื้อของพ่อ ต่อไปนะจ๊ะ พ่อก็จะใส่เฟรนช์ฟรายลงไป ตามด้วยไส้กรอก แล้วก็ตอกไข่ลงไปด้วยนะจ๊ะ โอเค ได้แล้วพ่อก็จะหยิบใส่จานเลยนะจ๊ะ หยิบใส่จาน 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 นี่ได้แล้วจ้าเด็กๆ ไข่กระทะเนื้อสเต็กพิเศษไปเลย เอาล่ะ พ่อก็จะตั้งกระทะใหม่นะจ๊ะ ตั้งกระทะใหม่ เปิดแก๊ส โอเค แล้วพ่อก็จะใส่ไส้กรอกลงไปนะจ๊ะ ใส่ไส้กรอกลงไป ย่าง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  ย่างไส้กรอก ตอกไข่ลงไป ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ได้แล้วไข่นะจ๊ะ เสร็จแล้วเนี่ยพ่อก็จะใส่หมูสับลงไป เขย่าเขย่านิดนึง โอเค เสร็จแล้วพ่อก็จะใส่ปูอัด ใส่อะไรต่อดีนะ โรยต้นหอมสีเขียวๆลงไป ได้แล้วจ้าเด็กๆ โอเค แล้วก็ตั้งกระทะอีกครั้งนะจ๊ะ เปิดแก๊ส ใส่ไส้กรอกลงไป ย่างย่างเขย่าย่าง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 เขย่าย่างย่าง แล้วก็ใส่ขนมปังลงไป ใส่ขนมปังลงไปอีก ปูอัดด้วย เอ๊ะใส่ผักด้วยดีกว่า บรอกโคลี แครอท เอาละตอกไข่ลงไป ตามด้วยแฮม แล้วก็ตามด้วยชีส สุกแล้วจ้า โอเค ต่อไปเรามาดูหม้อซุปเนื้อตุ๋นกันก่อนนะจ๊ะ ซุปเนื้อตุ๋นได้ที่แล้วล่ะ ตักใส่ถ้วยกันเลย ตักใส่ถ้วย ตักใส่ถ้วย เรียบร้อย นี่จ้าเด็กๆ ไข่กระทะหน้าต่างๆ นี่จ้า ไข่กระทะของเด็กๆนะจ๊ะ และนี่ซุปเนื้อตุ๋นนะจ๊ะ ซุปเนื้อตุ๋นที่พ่อทำหอมมากๆเหมือนกันเลย
ว้าวว้าวว้าวว้า
ว้า ว
ว
หอมน่ากินมากๆเลย
เอาล่ะเด็กๆ ยังไม่หมดนะจ๊ะเด็กๆ เด็กๆพร้อมกันหรือยังจ๊ะ เราจะไปปิ้ง Marshmallow กันนะจ๊ะ
เอาโออยากลองปิ้ง Marshmallow ครับคุณพ่อ
Marshmallow Marshmallow
นี่จ้า Marshmallow ที่พ่อเตรียมไว้ เราก็เอา Marshmallow มาเสียบไม้กันเลยนะจ๊ะ Marshmallow สีส้ม สีส้ม Marshmallow สีส้มได้แล้วจ้าเด็กๆ ต่อไปก็ Marshmallow สีชมพู ฮึบ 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 ว้าว ได้แล้วจ้า Marshmallow สีชมพูของเด็กๆ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่จ้าเด็กๆ Marshmallow หลากสี เสร็จแล้วเราก็เอาไปปิ้งกันเลยนะจ้าเด็กๆ
ปิ้ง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  Marshmallow
หอมแล้วหอมแล้ว
Marshmallow หลากสี
มิมี่ก็ชอบกิน Marshmallow นะ ปิ้ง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 
น่ากินทุกไม้เลยล่ะ
Marshmallow หอมๆ
Marshmallow
พ่อก็ขอตัวไปปิ้ง Marshmallow กับหนูเรนะและก็เพื่อนๆก่อนนะจ๊ะ ชุดเครื่องครัวแคมปิ้งของพ่อน่าเล่นมากๆเลยไหมจ๊ะเด็กๆ ไว้คราวหน้าพ่อจะเอามาทำอะไรอีก เด็กๆคอยติดตามกันด้วยนะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนจ้ะ บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ